สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกันเกี่ยวกับ อะไรดีสินค้านะฮะ เป็นสินค้าจาก Lazada นี่ครับ อันนี้เลย ไม่ใช่ดิกลับด้านกลับหัว มันกลับด้านอยู่ฮะ อ่านว่า Modi นะฮะ Modi มันเป็น portable light นะฮะ แรกออกมานี่คือเป็น ตัวที่แถบที่เอาไว้ติดนะครับ ติดกับ พื้นผิวได้แทบจะทุกพื้นผิวเลยนะครับ ปูนก็ได้ ยังไม่ได้ลองนะฮะแต่เดี๋ยวจะลองแล้วจะ ส่งวิดีโอไปให้ดูนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเกลียว เห็นไหมฮะ ใช้เทคนิค นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเกี่ยว ใส่เข้าไปนะฮะ อันนี้ก็ปรับได้เหมือนทั่วๆไปนะครับ ปรับมุม ก็ได้ 90 องศาสูงสุดนะครับ อันต่อไปอ๋อไฟติดมาแล้ว อันนี้เป็นไฟนะขนาดคืบหนึ่งก็ ผมว่าน่าจะสัก 8 นิ้วฮะ 8 นิ้ว ประมาณนั้น วิธีการเปิดนะฮะสัมผัส ด้านนี้คือเปิด 1 ครั้งเป็นไฟสีขาว หรือเป็นไฟ daylight นะครับ ครั้งที่ 2 เป็นไฟ warm ครั้งที่ 3 เป็นไฟ cool นะครับ ที่อยู่ตรงกลางระหว่าง daylight กับ warm อีกทีหนึ่งอ้าวโทษที อีกทีหนึ่งก็คือปิดนะครับ ส่วนด้านนี้นะฮะคือ จุดชาร์จที่ชาร์จนะครับ เป็น USB เป็น micro USB ครับ นะครับ เพิ่มเติม เพิ่มแสงลดแสงได้ นะฮะวิธีการให้กดค้างนะครับ กดค้างมันจะลด เห็นไหมฮะลดละลดละลดละโอ้สุดยอดเลย เพิ่มมากดค้างไว้ทีหนึ่ง จนกว่าจะพอใจ ผมเปลี่ยนแสงก่อนอันนี้เป็นแสงคูลผมต้องการลดแสง ต้องการเพิ่มแสง ใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะฮะอันนี้ กดปิด ภายในก็มีสาย USB มาให้ ผมไม่ได้เข้าโฆษณาอะไรนะครับ แต่แค่จะแนะนำสินค้าดีๆ ที่ ให้ พี่เพื่อนน้องได้ซื้อไปใช้กันนะครับ ในราคาย่อมเยา ตัวนี้ก็ เท่าไหร่วะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมดูในแอป Lazada แป๊บ ครับ ไปดูแอปมาแล้ว อยู่ราคา รวมค่าขนส่งแล้วไม่เกิน 250 บาทนะครับ ส่วนว่าใช้ได้นานแค่ไหนนั้นเดี๋ยว ผมจะลองไปใช้ดูนะครับ ขนาด แบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่ภายในเนี่ย 1.5 วัตต์ นะครับ 1 แอมป์ ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องไฟสักเท่าไหร่นะฮะ ไม่รู้ว่าความจุเท่าไหร่ไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยว จะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้มีการใช้งานแล้ว ก็ ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม follow like subscribe ด้วยนะครับ